มาคำมาคำมาเพิ่มมา
มาจะเล่นก่อน
ยังบ่แล้วทัว
สวัสดีครับ
มันนี่มาในมาในการนั่ง
พี่น้องอย่าง
นั่ง
นั่งพี่
ไอเหละ
เครื่องนั้นมา
นี่ยังอาหาร
เอาเครื่องนั้นมา
หวานได้ไหม
เอาเอาเอามาเล่นทัวร์
ไหมเล่นก็บ่ได้
กินตำมาม่าน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
หัวนี่ก็ได้เนาะแต่ละคนแต่ละคนนี่โอ้ย
เป็นกันพี่น้อง
ตำสวดไปคือบ่เห็นมีใครกินบอก
มาเลยนะ
เฮ้ยเธอบริเสนะ
เล่นเครื่องนี้
ต้มน้ำ
บ่แม่นตำเบิดถุงใหญ่น่ะบ่ฮะ
แสดงมึงบ่สแต็กนะ
ถ้าแตกอยู่เพราะเมื่อกี้ว่าสิบ่กิน
เข้าไป
ตำแล้วก็ต้องกิน
เค็ม
ภาษาบ่ต้องรี
มึงบ่ได้ล่างติมาม่าตัวที่อีจอยซื้อมานะ
บ่ต้องมารี
มันเค็มแล้วนะกูซื้อมาแต่สุรินทร์นะ
หยัง
มันปกติ
บ่มันฮ้อน
ตัวเดียวพ่อนะ
กูต้องมึงเค็ม
ลวกแล้วแล้วมันล้างน้ำเย็น
มา
น้องมึง
ตำเลย
มามาเด้อ
มาเด้อมาเด้อโอ้สิเทสกระโตกใหญ่กับบ่เทเนาะสู
ให้จับบ่วงที่กี่เดี๋ยว
ตำฮ้อน
มามาพี่แอ๊กเขามากิน
เด้อเด้อ
เอามาอาจารย์
มันดีตาเด้อ
บางหน้าเว้ยบางหน้าเอาไปกินเถอะได้มา
มากินมากิน
มานะ
นั่นแหละจังหวะสร้างมาจากนี้จากเฮือนกูน่ะสู
บ่ได้เท่าไรนั้นนุ่งกูเบิดใช้เครื่องติด
อย่าพากินเนาะ
เวียกสำนิกาบ่แล้วบ่ทั่วจักเถื่อ
มีแต่กินกับกินบ่
มึงดูของให้ขึ้นไปทาสีใหม่นะก็บ่บ่ขึ้นจักเถื่อ
ขึ้นได้เขาก็กองอยู่เนี่ยจะปักพืชปักไผ่ที่หมูที่หมูเต็มน่ะ
เพื่อไอ้ทอด
บ่สารภาพมาดูผู้ได้กินมาขอเบิดเมื่อวานเนี่ย
มาหามาสั่งมาสิกิน
ทำแล้วเฮ้ย
ว้าวเอายุบมาแต่ในอันนี้นี่อันทุกอย่างนั่นเขาจ่อยเป็นคนเมียนได้
มันเหลือเมื่อวาน
น่ะ
บ้านเนี่ยพาไปกิน
ไอ้มากินสามบ่ได้กินเด้อ
บอกซุปเปอร์นี่เอามาให้ใหม่
ในเตียงนะ
อืม
ในเตียงได้สามสิมาก็เลยจำมาไว้ใน
ไม่เอานี่
ไล่สดไปมาไปจวกจวกซะสู
เบิดแล้วมันสิเบิด
เอา
เอา
รวมจาน
ปานสุยานกินเบิร์ด
เตรียมคำบ่
เขามาอย่าง
เข้าไปรถเข้าไปนั่งรถ
เจ้าก็สิย่างยังโทรบอกเอารถไปเอาขอมาเขากินจนตายวันน่ะ
เอา
บ่ได้เอามากระทิงอยู่บ้าน
กูเมื่อยกูหมอยดิ
ที่นั่นบ่ได้เป็นคนในมันเตียง
ขึ้นไปสแต็กอย่าระวังเดืองนะสูกูตกใจที่ว่าได้ได้เมื่อวานนี้เจนาตาลี
บ่เป็นหยังบ่มีนาง
เขาเจ้าคอมเมนต์ว่าเจนาตาลีอย่าลืมหัวเด้อว่าซั่นนางบ่จักแนวสิหัวนางกันหนาลาแซมแลมโอ้กันได้เอือบนะ
ตำทั่ว
ลายเผื่อ
ทำมาพวก
เจ้าพ่อปะ
แล้วทางในพะยังทางลุ่ม แล้วทางในพะยังทางนอก
ไม่ถือแบ็คโฮเลย
มึงบอกอีกจังห่อจ่อย
บัดบัด
แล้วหายไปสร้างเฮ็ดทำมันแล้วเด้อว่านี่มันจะหายกันยังยังสั่งมาเบิดที่ครอบครัวบ่
สิเทของควาย แล้วงานนี่นะ
เรียกหัวสวนผักเกษตรใหม่นี่
สิอ้อมกำแพงสวนผัก อืมเทของควาย มันแผ่ตีนมัน ควายเนาะ
มั่วเลยคือบ่แพ้
งัวมันผมบ่แพ้นะกระพังตะวันงัวนี่กว่างัวปานมันสิย่านแดด
คือควร
ควายเบิ่งนะกว่าเสาโพโพกระเทยแห่งกระขากเวียนอยู่กับผัวเขาน่ะ
มาว่า
สิกินสร้างให้ได้นะสร้างแอร์อะไรนะ
ลูกชายบ่เฮ้ย
คนหนึ่งกับพ่อคนหนึ่งกับลูก
พอ
จะบ่อยเวียนให้ได้กันได้คุณอาวคนเจ็บคนเดียวกับพ่อ
อืม
โอ้ยเนาะอืม
ความคัน
ก่อนมันจะมีอะเพื่อบอกให้ใช่
อืมละครในสาเหตุนะกูบริยากดอก
เรื่องเด้อ
ได้ยังมากินน่ะมากินดูยังสนากระต่ายหล่น
เขา
โอ้ย
ที่ที่ให้ไก่
แม่
บ่เอามาให้งัว
น่าทำมาม่า
ไปไหมกิน
คุณอาว
กินส่งแล้วของกูเบิดชามสี่หาหน่วยมาได้เอื่อยเบิดสี่เบื่อย
สอง
หาปลา
สองหน่วย
จ่อยเลย
สอง
ซัวมาและสาย
ไม่เอาไปทงอะไร
ทั้ง
ตัวกูสื่อมานะ
บ่
ตัวไปเก็บบ้านนี่นะ
จะเก็บอยู่
เก็บอยู่สาย
นี่แหละมันจะสวย
โพดโพ
มันใส่น้ำตก
กระโปะกระโพนะสูคือบ่ซื้อสมสายสู้นะมากิน
กินไหมครับแม่
น้ำแหลกคือบ่กินวะ
ไอ้ท้อง
เต็มดัง
นี่ของไหน
เป็นไรมันมีเกี๊ยวมาให้ข่อยกินมื้อนั้นมันพี่เกี๊ยวมาให้ข่อยเด้อ
ให้เอาสายไฟกับแทนที่สิบอกให้คนหล่อนะมาเนาะอีเอ้ย
อืมอืมอืมออกมา
ของเจ้าว่า
เอาเขาเขาโทรบอกกันให้เอาสายไฟมาแล้วก็ปลั๊กไฟมาอีก เบิดอยู่ฮะจอยมึงส่วนลายๆดูจอย มึงอย่ามาทำตาทำท่าเป็นนางเอก
สอง เถอะทำเถอะไปแล้ว
กินทีละเส้น
เวลาเห็นผู้ชาย
มาเลยไหม
ประมาณนี้
ไม่ไม่พี่น้อย
เวลาเห็น
มาเลยแม่
กินได้ไหมยังบอกลาย
อืม ปากก็อ้าบกว้างซะซะ
แม่
สิแตกเบา
ถ้าเวลาเห็นผู้ชาย
ๆ โอ้ยมันเวียนสิกินข้าวนะเบิดมือมื้อนี้นะอืม
กรีดแห้งไรเขาสิตื่น ตอนนี้เขาก็ตื่นเขาแห้งแล้ว
เล่นกับท้องอยู่จอย
ไปว่านะลูกชายเขา
จอยเขาก็เขาก็ห้องแล้วล็อกรถ
นั่นแหละมา
แต่บ่ล็อกเขาก็บ่เป็นอัน
ไปกินอยู่ห้องน้ำผู้อย่ามาข่าวแถวห้องกูได้
ไม้ห้องเด้ไม้ห้อง
อืม
ไม่เลย
ก็เดี๋ยวประเดิมห้องใหม่
ตัวจริง
อืมไม่บาย
ห้องไม้ก่อน
ก็เดี๋ยวประเดิมห้องใหม่
อืม
เออมา
งัวพายงัวพาย
เฮ้ยกับไปเคยกลัวมัน
แซ่บอยุนัวอยุเค็มบ่
บ่เข้ม
พอดี
ใช่จอย
อืม
เขาตัดเส้นมันติ
เห็นมันอืด
ตัดเส้นมันก็ไปสิ
บ่อยู่มวย
แซ่บ
โอ้ย
บอกเลยว่าบ่บด
เจ้าคนน่ะ
เออ
ว้ายอ่ะแล้วคือหลังคาแล้วมา
ลวกแล้วมาพัดนี่ก็มันเจมล่ะไปเอาเสื้อเมื่อวานคุณทำผักเลย
เอาอยู่เซอร์เห็ดโปกนะ
อืม
เห็ดตาบ
หนาโคกไก่ตุยอยู่จ้ะอืมอืม
เจตุย
แม่
เก๋
ที่ต้องโลก
โอ้ย
อีซุยมันคือบ่ถ่ากินบ่
มันอยากกินเขาแล้วมันกินเขา
อ้าวสี่หน้านี่
โอ้ยมือเพื่อนเอ้ย
เห็ดจังนะ
อันหล่อนะ
เขากินอยู่กับพี่โจ๊กเขา
อืม
ใบแอนซื้อ
อืม
เพราะว่านี่หนูอย่าพัวอย่าพัวไปไหนไปเขาน้ำตามันนี่แหละเปิดว่าของเขานั่นเหี่ยวตายเชิญมาเกลือเผาเดี๋ยวได้มาเกลือเผาน่ะ
เอามาเครื่องเผา
พายของพายตายนะ
เครื่องเผาคืน
อืม
ของเหี่ยวคือมาเกลือเผาว่าสันเหี่ยวเหี่ยวตายคือมาเกลือเผาอย่ามาเกลือเผานะวะ
ส่วนคืน
บันนี้มันบันนี้นะเขาอันเขาอันเขาว่ามามาอันแบบเปิดประสั้นกันนะนะเปิดกันว่าผู้ชายคือกันกับบริญาตเด้อมันก็เปิดสบาวเลนนี้อุ้ยจะนำ
ฝ่าย
นี่แหละ
นี่ผู้ชายคือกันหมู่บ้านนี่นั่น
ใช่
นี่
จอยเฮ้ยอืม
มึงละปืนจะมันน่ะ
อยากเบิ่งมาปืนใส่กันเปิ้นว่าผู้ชายคือกันอาย
เออโอ๊ย
มัน
สันดานมึงเอ้ย
เรียกมาให้เปิดไปเข้าหน้าไปว่า
เรียนเรา
อยากเบิ่งเขาเข้านะอ้างว่าตัวเองเป็นผู้ชาย
เอ
บ่ยอมหาสวัสดิ์ตัวเองเป็นแม่ยิงนะ
มาหัวอีกจ้อยเอ้ยมาปวดปวด
บักมอนไปสละบ่
พากันลงไปนอนที่เขาเรียกพากันไปนอน
หัวน่ะปลูกรัก
โอเค พี่น้องปองปาย
เต้าผม
ไม่ต้องเอาไม้เลยมืออื่น
แซบนัวเดี๋ยวจะไปเบิ่งสร้างก่อนสร้างกำลังเดินไฟอยู่ตอนนี้
เอามาอยู่ในไทยทำใจ
โอ้ยแต่เก่าเนี่ยเจ้ามาอยู่ติ
มึงได้ลายอยู่เฮ็ดนะ
เสียละ
บ่เฮ็ดมึงได้ลายอยู่
เป็นมาเศร้า
ได้กำเดียว
โอเคจ้า ทุกคนสวัสดี
ไปแล้วไหมเอามากินเลย